สวัสดีค่ะมาเด้อมื้อนี้ เพื่อนๆมากินสปาเกตตี้ฝนตก เอาแบบง่ายๆ เอาแบบง่ายๆ แบบนี้เลยเนาะ เนี่ยแบบนี้เอาแบบง่ายๆจ้ะ เอาแบบ เนี่ย เอาแบบง่ายๆจ้ะเนี่ยสปาเกตตี้ เอาแบบแบบง่ายๆเด้อเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่ะถ่ายรูปเอา อ่ะ สปาเกตตี้ มีอย่างในตู้เอามาเฮ็ดเองมีกุ้งมีหมูเอามาเฮ็ด มาเด้อมากินสปาเกตตี้กินอาหารอันเดียวกันกับพ่อใหญ่เด้อมื้อนี้ ฝนมันตก ตกก็แง่แง่อยู่แหมเนี่ยมาเด้อเนี่ย จะจะจะ มาจ้ะเพื่อนเพื่อน คือกินไปแล้วถ้าเบิ่งแล้วถ้าบ่ชอบก็ปัดหนีไปเลยเด้อถ้าเห็นถ้าชอบก็กดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้แน่กดติดตามให้แน่ นะถ้าเป็นเพื่อน อย่าถ้าคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ถึงกันดีๆเนาะอย่าถ้าบอกกันที่สิ่งที่ใดบ่ดีกันนะคนเฮาเกิดมาตายคือกันเนาะพี่น้อง ยายแอดบ่ได้บอกหลายเด้อ มามากิน สปาเกตตี้จ้ะ ทั้งกุ้งทั้งหมูทั้งหมูสับทั้งอย่างสารพัดละจ้ะ คือฝนมันตกน่ะที่ของอย่างที่ซื้อไว้ในบ้านก็ เฮ็ดกินเนาะ อืม อือหือ อืม กินกินเข้าไปอย่างที่มัน กินได้กินเข้าไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คือซื้อมาไปประจำบ้านจ้ะก็คือบ่ได้ออกก็คือมี มีมนเส้นเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นหยังมีหมดจ้ะคือว่า เป็นคนที่ชอบซื้อของมาไว้เวลาบ่อยากออกไปก็คือมีกินน่ะ ต้องกินกับช้อนจ้ะมื้อนี้มันคือ มันเป็นซอสมะเขือเทศเนาะมันมันเลอะมือจักหน่อย อันใดที่กินกับมือได้ก็กินเนาะจ้ะ อืม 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 มาจ้ะ ไวรัสเนาะเพราะไวรัส เฮ็ดให้ทุกคน บ่คอเว้านำกันบ่ค่อยม่วนไวรัสต่างคนต่างเครียดเนาะ เพราะฉะนั้นมากินเด้อเพื่อนๆอย่าไปเครียด ยังมันสิเกิดมันก็เกิด หันหน้าเข้ากันดีกว่าเนาะ คนเฮาบ่บ่ได้ฮู้ ทุกอย่าง น้ำพึ่งเสือ เสือก็พึ่งป่า เสือบ่มีป่าก็คืออยู่บ่ได้ เบิ่งแหน่เพื่อน กินคำยังไงจะได้ จะได้อยากอยากนำ อืม นี่ อ้วน น้ำติอ้วนไอ้เพราะไอ้เฮ็ดพิบนี่แหละเพื่อน เฮ็ดมือละพิบนี่สิสิอ้วนนะเนี่ย ตื่นแต่เช้าออกกำลังกายแล้วก็มากิน ฝนมันตกมันนี่ก็เลยกินปลาสปาเกตตี้ เนาะพี่น้อง จะวางสั่นจังสิเด้อ ฝนตกเมื่อเมื่อคืนเลย นะ อืม อืม I work on it there. I make video.
ขอบอกขอบใจที่ผู้ติดตามเด้อเพื่อนๆที่มาติดตามเด้อติดตามยายแอ็ด Channel ฝนมันตกยังก็กินไปก่อนเนาะพี่น้อง เพื่อนๆเพราะว่า